รู้ไหมครับ ลำไส้คนเรายาวถึง 9 เมตร รองรับของเสียทุกวันก็เหมือนถังขยะนั่นแหละครับ ยิ่งหมักหมมทุกวัน ยิ่งจะทำให้เกิดพุงป่องท้องผูกสิวเกรอะแถมยังจะนอนเยอะ ง่วงซึมตลอด อ่อนเพลียผิวเสียเหี่ยวย่น หน้าตาก็หมองหม่นอึถ่ายไม่ยอมออก
ไม่ออก
ร้อนในปากเป็นแผลเป็นประจำ เหนื่อยง่ายทุกครั้งโรคผิวหนังก็กำเริบ
กำเริบ
หอบหืดภูมิแพ้ลมพิษท้องอืดเฟ้อ
และยังเรอ
อาการเหล่านี้รีบดีท็อกซ์ด่วนง่ายๆกับเพอร์ซี่ไดลี่ดีท็อกซ์ผู้ช่วยแก้อาการเหล่านี้เพื่อสุขภาพที่ดี ผิวดี รู้สึกดี เลือกเพอร์ซี่ไดลี่ดีท็อกซ์เพอร์ซี่ไดลี่ดีท็อกซ์สารสกัดจากธรรมชาติ 100%ดื่มง่าย ขับถ่ายสะดวกปลอดภัย ไม่มียาถ่าย ไม่ปวดบิดพุงยุบกันเห็นเห็น 1 กล่องบรรจุ 10 ซอง ขนาด 20 กรัม พิเศษจากราคา 1,290 บาท เหลือเพียง 790 บาทจำนวนจำกัด สนใจติดต่อผ่านตัวแทนจำหน่ายเพอร์ซี่พลัสทั่วประเทศ